สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในหัวข้อ 7 วิธีฉลาดฉลาดที่คุณควรรู้ไว้เพื่อใช้ดีลกับผู้คนนะครับ การโต้ตอบกับผู้คนด้วยไหวพริบแล้วก็สติปัญญา รวมเข้ากับเทคนิควิธีการที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผล มันสามารถที่จะช่วยให้คุณนั้นดูทรงพลังมากกว่าคนอื่น ทั้งในด้านส่วนตัวและในด้านงานอาชีพนะครับ ใน EP นี้คุณจะได้ฟังเคล็ดลับที่ดีเยี่ยม 7 ข้อที่จะช่วยให้คุณสื่อสารได้ดีขึ้น มีอิทธิพลต่อคนอื่น แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของผู้คน การใช้กลยุทธ์หรือว่าเทคนิคเหล่านี้จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวก และทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้คนในชีวิตของคุณมากขึ้นในทุกรูปแบบนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ และอยากจะได้บทความหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ เพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์บทความไปอ่านได้ฟรีนะครับ วิธีการขอไฟล์ได้เขียนไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะอ่านแล้วก็แจ้งขอไฟล์ได้เลยนะครับ 7 เคล็ดลับยอดเยี่ยมที่เอาไว้ให้คุณใช้ดีลกับผู้คนและมีอิทธิพลเหนือพวกเขามีอะไรบ้าง ข้อ 1 อย่ารีบตัดสินใจ เพราะเรื่องที่ต้องตัดสินใจด่วนมักจะเป็นข้อตกลงที่ไม่ดีนักสำหรับคุณ การตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพราะว่าอิทธิพลจากแรงกดดัน มักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงทางการเงิน การโต้เถียงเรื่องงาน หรือว่าการสรุปทางเลือกในชีวิตนะครับ การใช้เวลาไตร่ตรองมากขึ้น แล้วก็มองให้รอบด้านจริงๆ จะช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น การเร่งรีบมักจะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นคลุมเครือ ทำให้คุณเสี่ยงต่อความผิดพลาดหรือว่าการถูกหลอกลวงมากขึ้นนะครับ การพาตัวเองออกมาจากอิทธิพลของแรงกดดัน แม้เพียงระยะเวลาสั้นๆ หรือว่าทำเป็นเมินเฉยกับมันไปก่อน จะช่วยให้คุณกลับมาควบคุมตัวเอง ควบคุมความคิดแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลือกทั้งหมดด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่งมากขึ้น ขอให้เชื่อเถอะว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น และหากข้อตกลงหรือว่าข้อเสนอนั้นดีจริง มันก็จะยังคงอยู่ให้คุณตัดสินใจหลังจากที่คุณคิดดีแล้วอยู่ดีนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องตัดสินใจในตอนที่อารมณ์กำลังร้อน ถูกเร่งเร้า หรือว่าถูกกดดันด้วยอิทธิพลบางอย่าง หรือแม้แต่กลัวจะถูกคนอื่นมองว่าคุณไม่กล้า คุณไม่เก่ง หรือว่าคุณไม่มีอำนาจจริงๆ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องที่ไร้สาระไปในทันทีที่คุณรู้สึกว่าเสียท่า หรือว่าเสียผลประโยชน์ที่คุณควรมีควรได้ จากการที่รีบด่วนตัดสินใจเพราะว่าถูกกดดัน ดังนั้นอดทนไว้ จงใจเย็น รอบคอบเอาไว้ ให้ความอดทนนำทางคุณไปสู่ทางเลือกที่ดีกว่า และสำเร็จกว่าในระยะยาวนะครับ วิธีที่ฉลาดฉลาดข้อที่ 2 ที่คุณควรรู้ไว้เพื่อใช้ดีลกับผู้คนก็คือ แกล้งทำเป็นไม่รู้เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม บางครั้งการทำเป็นไม่รู้หรือว่าตามไม่ทัน ก็อาจจะทำให้คนบางคนบอกข้อมูลให้คุณมากกว่าปกตินะครับ ผู้คนมักจะลดความระมัดระวังลง และรู้สึกสบายใจกว่า รวมทั้งบางครั้งพวกเขาอาจจะรู้สึกภาคภูมิใจในการที่จะอธิบายสิ่งต่างๆ ให้กับคนที่ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้ฟัง กลยุทธ์นี้จะช่วยให้คุณรวบรวมข้อมูลดีๆที่คนอื่นไม่รู้หรือว่าเขาไม่บอกกัน หรือว่ารายละเอียดที่มีค่าซึ่งอาจจะยังคงซ่อนอยู่ในบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าบางเรื่องราวได้นะครับ ด้วยการที่คุณถามคำถามที่ฟังดูพื้นๆเหมือนคนไม่รู้อะไรมาก หรือว่าขอคำชี้แจงแม้แต่ในเรื่องที่ฟังดูง่ายๆ เชื่อเถอะว่าจะมีคนจำนวนมากที่อยากจะอยู่ในฐานะคนที่รู้มากกว่าคุณ แล้วก็เปิดเผย แบ่งปันอธิบายข้อมูลให้คุณฟัง ทำให้คุณสามารถที่จะเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น เพราะคุณไม่แสดงออกแบบเผชิญหน้า หรือว่าแสดงออกแบบคนรู้มาก การแสดงออกอย่างมั่นใจเกินไปนั้น บางครั้งก็อาจจะกลายเป็นการปิดโอกาส แต่การแสดงตัวว่าอยากรู้อยากเห็น และพร้อมที่จะเปิดรับข้อมูลเพิ่มเติม โดยไม่กังวลหรือว่าไม่กลัวว่าใครจะมองว่าคุณโง่หรือว่าอ่อนด้อยกว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คนประสบความสำเร็จเขาใช้รวบรวมข้อมูลดีๆจากคนอื่นนะครับ อิทธิพลที่ทรงพลังที่มาในรูปแบบของความไม่รู้ หรือว่าดูอ่อนประสบการณ์ สามารถช่วยให้คุณเอาชนะการแข่งขันทางสังคม หรือว่าการต่อสู้ในงานอาชีพที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดายมากขึ้นในหลายสถานการณ์นะครับ ลองนำไปใช้กันดู วิธีที่ฉลาดฉลาดข้อที่ 3 ที่ควรรู้ไว้เพื่อใช้ดีลกับผู้คนก็คือ พูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเพื่อหลีกเลี่ยงการเมืองในที่ทำงาน ในที่ทำงานการสร้างชื่อเสียงว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น สามารถที่จะปกป้องคุณจากการเมืองในที่ทำงานในเชิงลบได้ เมื่อคุณพูดดีๆเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน คุณก็จะสร้างสภาพแวดล้อมของความไว้วางใจแล้วก็ความปรารถนาดี ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นดีขึ้นเท่านั้น แต่ว่ายังลดโอกาสที่คุณจะถูกดึงเข้าไปในวังวนของความขัดแย้ง หรือว่าการนินทาว่าร้ายอีกด้วยนะครับ การเน้นที่นิสัยที่ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนคนอื่นในเชิงบวก มันจะช่วยให้คนอื่นทำแบบเดียวกับคุณอย่างเป็นธรรมชาติ มันเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการสร้างความกลมเกลียวกันในสังคมที่คุณอยู่ และยังทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งผู้เล่นในทีมที่ให้ความสำคัญกับความร่วมมือเพื่อทีมมากกว่าการแข่งขันเอาเป็นเอาตายเพื่อตัวเองอีกด้วยนะครับ วิธีฉลาดฉลาดข้อที่ 4 ที่คุณควรรู้ไว้เพื่อใช้ดีลกับผู้คนก็คือ การสัมผัสสามารถส่งผลต่อการตอบตกลง การสัมผัสทางกายอย่างถูกวิธี จะทำให้ผู้คนมีแนวโน้มที่จะพูดว่าใช่ หรือว่าตกลงกับคุณมากขึ้นนะครับ การสัมผัสเบาๆบนแขนหรือว่าไหล่สามารถที่จะส่งผลต่อการตอบสนองของคนอื่นต่อคุณได้เป็นอย่างมากนะครับ การสัมผัสทางกายเมื่อใช้ได้อย่างเหมาะสมมันจะช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความไว้วางใจ มีงานวิจัยมากมายที่แสดงให้เห็นว่า การสัมผัสเบาๆในแบบที่ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกรบกวนหรือว่าคุกคามคนอื่น สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและก็ยอมรับได้มากขึ้น โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นเพราะเหตุใด การสัมผัสที่ละเอียดอ่อนและนุ่มนวลจะเข้าถึงสัญชาตญาณทางสังคมของมนุษย์ที่อย่างรากลึก และสามารถช่วยให้คุณได้รับการสนับสนุนหรือว่ายอมรับข้อตกลง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องคำนึงถึงบริบททางวัฒนธรรม และระดับความเหมาะสมส่วนตัวของคุณกับคนคนนั้นด้วยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการสัมผัสของคุณจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เมื่อใช้ด้วยความชาญฉลาดถูกต้องและเหมาะสม การสัมผัสเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูงในการโต้ตอบระหว่างมนุษย์นะครับ วิธีที่ฉลาดฉลาดข้อที่ 5 ที่ควรจะรู้เอาไว้เพื่อใช้ดีลกับคนอื่นก็คือ มองหน้าผากของใครสักคนเพื่อทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อคุณต้องการที่จะเปลี่ยนพลังในการสนทนา การจ้องมองหน้าผากของใครสักคนแทนที่จะสบสายตาตรงๆ อาจจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยได้อย่างน่าประหลาดนะครับ เคล็ดลับนี้ได้ผล เพราะว่าคนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการสบตากันอย่างตรงๆ ซึ่งให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ และก็ช่วยสร้างความมั่นใจ การจ้องไปที่หน้าผากของอีกฝ่าย จะทำให้จังหวะของความรู้สึกแบบนี้เสียไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย โดยที่ไม่รู้ว่าทำไม มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีเมื่อคุณต้องการแสดงจุดยืน หรือว่าทำให้ใครบางคนต้องคิดทบทวนคำพูด ท่าทาง และการแสดงออกของพวกเขาเสียใหม่ เรื่องสำคัญก็คือควรใช้เทคนิคนี้ให้น้อยที่สุดเฉพาะในเวลาที่จำเป็นเท่านั้น เพราะว่าเป้าหมายของเทคนิคนี้ไม่ใช่การทำเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่เป็นมิตร แต่ทำเพื่อมีอิทธิพลต่อบทสนทนาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ วิธีฉลาดฉลาดข้อที่ 6 ที่คุณควรรู้ไว้เพื่อใช้ดีลกับผู้คนก็คือ ผู้คนมักจะมองคนที่พวกเขาชอบเมื่อคนทั้งกลุ่มหัวเราะด้วยกัน เมื่อผู้คนอยู่ร่วมกันในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ช่วงเวลาแห่งการหัวเราะร่วมกันหรือว่าหัวเราะพร้อมกัน จะเผยให้เห็นสัญญาณความเป็นไปทางสังคมที่น้อยคนจะรู้ นั่นก็คือบ่อยครั้งผู้คนจะมองไปที่คนที่พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงด้านบวกด้วยมากที่สุดโดยสัญชาตญาณเมื่อพวกเขาหัวเราะ การแสดงออกจากจิตใต้สำนึกง่ายๆ โดยที่คนทำเองก็มักจะไม่รู้ตัวข้อนี้นะครับ มันสามารถที่จะช่วยให้คุณบอกได้ว่าใครชอบใครในกลุ่มสังคมนั้น หรือว่าในกลุ่มอาชีพนั้น มันเป็นสัญญาณที่บอกถึงความรัก ความไว้วางใจ หรือว่าการชื่นชมที่ไม่ต้องพูด หรือว่าตั้งใจแสดงออก แต่มันบอกอะไรได้มากมาย การสังเกตการแสดงออกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจลำดับชั้นและความสัมพันธ์ของกลุ่ม โดยที่ไม่มีใครพูดออกมา หรือว่าตั้งใจจะแสดงออกมา การทำความเข้าใจความเป็นไปตามธรรมชาตินี้จะช่วยให้คุณบริหารจัดการกับสถานการณ์ทางสังคมได้อย่างดี และมีประโยชน์ต่อคุณมากขึ้นทำให้คุณมีความสามารถในการสร้างอิทธิพลหรือว่าเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ดีขึ้นนะครับ วิธีที่ฉลาดฉลาดข้อที่ 7 ที่คุณควรรู้เพื่อไว้ใช้ดีลกับผู้คนก็คือ ให้แทนที่ความเครียดหรือว่าความกังวลของคุณด้วยความตื่นเต้น เพื่อให้คุณพูดในที่สาธารณะได้ดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับ เมื่อคุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน อย่างเช่นการต้องออกไปพูดในที่สาธารณะ ให้เปลี่ยนความวิตกกังวลของคุณให้กลายเป็นความตื่นเต้นแทน ให้คุณบอกตัวเองว่าคุณไม่ได้กำลังเครียดหรือว่ากังวลที่จะออกไปพูด แต่ว่าคุณกำลังตื่นเต้นอยู่ต่างหาก อาการทางร่างกายเวลาคนเรามีความกังวล อย่างเช่น หัวใจเต้นแรง ฝ่ามือเปียกไปด้วยเหงื่อ ท้องไส้ปั่นป่วน มันมักจะคล้ายๆกับความรู้สึกตื่นเต้น การบอกตัวเองว่าฉันแค่กำลังตื่นเต้น จะช่วยให้คุณควบคุมพลังงานของความรู้สึกนั้นให้อยู่ในทางบวกได้ง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงทัศนคตินี้จะทำให้คุณสงบสติอารมณ์ลง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณมากขึ้น ทำให้คุณดูมั่นใจแล้วก็กระตือรือร้นมากขึ้น ผู้ฟังมีแนวโน้มที่จะสนใจและมีส่วนร่วมกับคนที่ดูเหมือนจะทำด้วยความสุขและความตื่นเต้น มากกว่าคนที่ให้ความรู้สึกเหมือนเครียดและกังวลนะครับ เทคนิคนี้จะช่วยเปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จในสถานการณ์ที่คุณต้องพบกับแรงกดดันสูงนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ EP นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือ ก็จะมีเป็นไฟล์ PDF ให้แจ้งขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยขอฟรีได้ท่านละ 3 EP นะครับ และถ้าอยากจะอ่านบทความของทุกคลิปในช่องนี้ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องเพื่อที่จะอ่านบทความ e-book สคริปต์ของเนื้อหาของทุก EP ในช่องนี้ โดยสามารถดูรายละเอียดวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่แจ้งเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ